สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน FC ทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผม มื้อนี้นรินทร์ตามฝันก็มาสรุปตัวเลขนะครับเลขปู่เลขอาจารย์เลขเซียนนะครับเลขสูตรครับผม มาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมวันที่16เมษายน2566ครับผม วันนี้ก็นับว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็เลยมาลงคลิปให้สรุป ผลนะครับว่าผมไปเอาแนวทางมาจากหลวงปู่ใด มาจากอาจารย์ใดเซียนใดนะครับมาลงให้โค้งสุดท้ายนะครับผม มื้อนี้ก็นับว่าเป็นโค้งสุดท้าย ท่านผู้ชมเขามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนรินทร์ตามฝันครับผม ตอนนี้มาเริ่มกันก่อนนะครับ เลขธูปปู่ตานะครับเลขธูปปู่ตาเพิ่นก็บ่พลาดนะครับให้มา3โต ก็บ่เคยผ่านนะครับก็จะออกของปู่2โตนะครับแต่ว่าจะออกหน้าออกหลังนะครับจับเอานะครับผมเลขปู่ตาของเฮานะครับผม เลขธูปแม่ย่านะครับ ก็นำมาเสนอครับเลขธูปแม่ย่าก็มี328ครับผม เลขปู่ก็529นะครับเลขแม่ย่าก็328ครับผม ต่อมาเลยครับผม เลขของสังคมของเฮานะครับผมสังคมของเฮาผมก็ได้ลงคลิปไป2คลิปนะครับผม ไปตอนใด สังคมเพิ่นก็ให้ตัวเก่านะครับเพิ่นก็ให้เน้นๆล่างบนเลยครับ คัดมาให้แล้วครับผม ครับมาให้ FC ก็มี15 05นะครับ2ตัวบนล่างนะครับผม สำหรับคลิปของสังคมนะครับผม แนวทางนะครับ นี่ก็มา ของพ่อแต้มนะครับผมสูตรของพ่อแต้ม พ่อแต้มเพิ่นก็ให้ บน 80 81 70 71นะครับผม ส่วนล่างนะครับ แนวทางล่าง58 68 59 69ครับผม แนวทางของพ่อแต้มนะครับผม ก็บ่พลาดนะครับพลาดแน่บ่พลาดแน่นะครับแล้วแต่ พ่อแต้มเพิ่นสิเก่งให้นะครับ ก็ถือว่าพ่อแต้มสูตรของพ่อแต้มก็เข้านะครับผม งวดที่แล้วก็เข้าครับผม ก็มาเซียนเดชนะครับเซียนเดชก็ให้ บนติดศูนย์ไว้นะครับผมติดศูนย์ก็มี02 03 04นะครับแนวทางข้างบนนะครับแนวทางล่างก็ให้ติด5ไว้ก็มี52 53 54ครับผม อันนี้เซียนเดชนะครับแนวทางเซียนเดช แล้วกับว่า เซียนพงนะครับผมต่อมาเลยครับเซียนพง กับวันที่16 เมษายน 2566 นะครับ เซียนพงเพิ่นก็ให้ติด1ไว้นะครับก็มี10 81ครับผม ล่างก็ให้ติด9ครับผมก็มี90 87นะครับผมเนาะ นี่แนวทางของเซียนนะครับ เลขสูตรคำนวณนะครับผม เขาก็มาตาม อีก เลขสูตรคำนวณของพ่อสิงห์นะครับตอนนี้โด่งดังอยู่ครับผม ตอนนี้โด่งดัง หลายๆช่องก็ติดตาม ของอสิงห์นะครับพ่อสิงห์ของเฮานี่ครับบน ก็จับคู่มาให้3คู่นะครับผมก็มี00 20 90ครับผม ส่วนล่างก็มีติด1ติด5นะครับก็มี15 51 18 05ครับผม อันนี้อย่าลืมนะครับผมเลขพ่อสิงห์ของเฮานะครับเดี๋ยวนี้โด่งดังนะครับ FC ติดตาม ของคุณพ่อสิงห์หลายช่องนะครับที่ไปหาพ่อสิงห์อยู่ตอนนี้นะครับโด่งดังนะครับผมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับผม ต่อมาก็ เลขพ่ออ้วนครับผมเลขพ่ออ้วนเพิ่นก็ฟันธงให้ บทล่างนะครับก็มี ติดไว้แค่2กับ1นะครับ พ่ออ้วนเพิ่นก็ฟันธงให้3ตัวน้ำนะครับผมก็มี5 7 2 7 2 7 1ครับผม สำหรับ เลขพ่อสิงห์กับพ่ออ้วนนะครับเอามาลงร่วมกันนะครับผมนี่ นรินทร์ตามฝันร่วมให้สรุปให้นะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบ อาจารย์ใดเซียนใดนะครับปู่ใดนะครับผมจะสรุปให้ฟังนะครับผม ส่วนเลขสร้างเต่าน้ำโศกนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้วงกลมไว้ให้07ก็ถูก07นะครับ ก็พากันได้อยู่ครับผมได้ค่าขนมขนมครับผม งวดนี้สร้างเต่าเพิ่นก็ ฟันธงให้นะครับติด8ไว้นะครับข้างบน80 81 82 86ครับผม3ตัว581 574 180ครับผม แนวทางข้างบนของสร้างเต้านะครับผม ส่วนแนวทางข้างล่างก็ให้ติด7ติด9ไว้นะครับ มี72 74 75 76นะครับ ที่เน้นๆกับ90นะครับ90 91 92นะครับเลข ของสร้างเต่านะครับงวดที่แล้วบ่พลาดนะครับเขา07เต็มๆนะครับ ข้างบน วิ่งบนล่าง ก็ติดให้8กับ9นะครับสูตรของสร้างเต่าของเฮานะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ เลขปู40นะครับผม เพิ่งไปเอามาหมู่บ้านนะครับผมสรุปให้เลยครับ บนให้ติด7นะครับ ปูเพิ่นให้เนาะล่างให้ติด0นะครับผม ปูเพิ่นกับฟันตรงให้74นะครับข้างบน ตัวเดียวนะครับผมข้างล่างให้มา2คู่นะครับ มี07 09นะครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ส่วนปู38นะครับไม่เคยพลาดนะครับเข้าทุกงวดนะครับ ผมไปตามแนวทางปูเพิ่นก็รับประกันฟันธงนะครับ ไม่เคยหลุดสักงวดตั้งแต่ปีใหม่มานะครับผม ฝากติดตามด้วยปู38นะครับบนล่างนะครับติด7ติด6นะครับ บน ปูเพิ่นก็ให้มา2โตนะครับ79 69 75แนวทางล่างของปู75 76 78ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับเนาะ ปู40กับปู38ครับ บ่เคยพลาดนะครับเดี๋ยวนี้ก็โด่งดังเหมือนกันครับ งวดนี้ ปู38กับมัก79นะครับ79กับ75นะครับผม แอปที่อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับผม ส่วนปูแก้วนะครับ บนล่างให้มา3ตัวเน้นๆเลยครับ3ตัวตรงๆเลย051นะครับ กับ51นะครับ2ตัว50ครับผม ปูเพิ่นกับฟันธงให้น้อยๆแต่ต่อยหนักนะครับผมงวดวันที่16เมษายน2566ครับ ปูกูแก้วนะครับผม ส่วนปูฤาษีนะครับผมวันที่16เมษายน2566นะครับผมก็ไปเอาแนวทางวันพระวันศีลของปูนะครับปูเพิ่นกับฟันธงให้3ตัว เน้นๆเลยครับสา กับมี8 18นะครับผม วันศีลที่ผ่านมาเมื่อกี้วันพระนะครับให้มา3ตัวตรงๆนะครับผม ส่วน195แต่ลอกวันศีลนะครับมันมี2ศีลนะครับเนาะ ก็ไปเอามาศีลแรกก็ได้195นะครับศีลที่2วัง หมู่บ้านนี่ครับที่ผมไปติดตามมาก็ได้818นะครับผม เลขกันทั้งปูกับ905นะครับไก่2ตัวแนวทาง2ตัวกับ55นะครับผม ให้จับคู่เอานะครับมักตัวใดสอบตัวใดปูฤาษีนะครับผม ส่วนปู่72นะครับ ปู่72ปู่เพิ่นก็ให้มาดีนะครับ เป็นเลขฝันนิมิตของปู่นำครับผม ปู่เพิ่นก็ให้ข้างบนข้างล่างมานะครับผม ข้างบนกับ38นะครับผม ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ข้างล่างก็63ครับผม ส่วนเลขนิมิตฝันของปู่ได้3ตัวครับ พี่น้อง ก็ได้มา3ตัวนะครับผม890ครับผม อย่าลืมนะครับ890 3ตัวเน้นๆเลยครับ เลขนิมิตฝันของปู่72ครับผม ตอนนี้นรินทร์ตามฝันก็สรุปให้ FC ได้หมดแล้วครับ ตามนรินทร์ตามฝันไปติดตามมานะครับ หลวงปู่หรือเซียนหรือเลขสูตรเลขคำนวณนะครับผม งวดวันที่ 16 เมษายนนรินทร์ตามฝันก็ไปหามาให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็หาจับจองไว้นะครับ หาซื้อไว้ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านไปนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมถูกไปนำกันนะครับ วันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับ ขอให้ถูกมีเงินมีทองนำกันนะครับ วันปีใหม่สงกรานต์น้องเฮานะครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ร่ำๆรวยๆครับผม